MotoGP ของเรา
ครับก็ ก่อนที่จะพูดถึงแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณทาง OR ที่ได้สร้างสรรค์รายการแข่งขันที่ดีอย่างนี้ขึ้นมา เราเชื่อเหลือเกินว่าการแข่งขันเป็นกลไกสำคัญที่สุดในการที่จะพัฒนากีฬาทุกๆมิตินะครับสำหรับรายการนี้ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาอย่างสมเกียรติจันทราก็ก้าวเข้าไปสู่กับโลกแชมป์โมโตทูและเราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าภายในระยะไม่นานนักนี้ สมเกียรติจันทราจะสามารถขึ้นสู่ MotoGP ได้ นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าแนวทางที่สำคัญคือจะต้องร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชนเข้ามาร่วมกันทั้งในด้านของการแข่งขัน ในด้านของการพัฒนาการและการสร้างโอกาสให้กับนักกีฬาในการแข่งขันทั้งระดับประเทศระดับชาติและนานาชาตินะครับ สุดท้ายก็คือว่าความร่วมมือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เกิดความสำเร็จในทุกๆมิติครับ